สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูกันนะคะว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะกับหนูน้อยวัยสี่เดือนค่ะ วันนี้น้องนีน่าก็ประมาณสี่ขวบครึ่งแล้วนะคะ อืม ก็เลยวันนี้พาเขามานั่งเล่นนะคะ เขาก็จะได้ฝึกนั่งไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้เป็นเปียโนเล็กๆนะคะ เป็นเขาเรียกว่า Baby Gym ก็จะมีเปียโนที่จะเอาไว้ให้เขาถีบได้ แล้วก็ให้เขา เอ่อ ได้เล่นของเล่นที่ห้อยๆอยู่ด้วยนะคะ นี่ก็พาเขาฝึกนั่งก่อนให้เล่นเปียโน เขาก็จะได้รู้ด้วยว่า เอ่อ cause and effect คืออะไรนะคะ รู้ว่า เอ่อ ถ้าเขากดแล้วมันจะมีเสียงอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะพาเขามานอนเล่นนะคะ อันเดิมเลยค่ะ Baby Gym อันเดิม อืม อันนี้ก็เป็นของเล่นที่ห้อยๆอยู่นะคะ ก็เป็นการฝึกให้เขาได้จับนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กที่มือของเขา ให้เขาได้จับนะคะ ตามช่วงอายุของเขาตอนนี้เขาก็จะชอบเอาของเข้าปากค่ะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็รักษาความสะอาดเอา ต่อมานะคะ ก็พาเขาฝึกคว่ำค่ะ ฝึกคว่ำนี่ทำนิทานนี่คือจำเป็นมากนะคะ สำหรับเด็กๆ สามารถเริ่มได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ คุณหมอบอกมานะ
Well done. Good job, Nirana.
อืม ก็ฝึกเขา คว่ำแล้วก็พยายามเอาของเล่นให้ไกลจากมือเขา
Good job.
ให้เขาพยายามเอื้อมให้ไม่ถึงนะคะ เขาก็จะได้ เขาก็จะกระดึบกระดึบมานะคะ กระดึบกระดึบมาเพื่อที่จะมาเอาของเล่น อืม ก็จะเหมือนฝึกคลานไปในตัวด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้ละค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ